ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีก่อนแล้วกันครับแสดงความยินดีกับทาง SIAM PARAGON ครับที่เปิด Lux Hall ครับก็รู้สึกยินดีครับที่ได้มาร่วมงาน
จริงๆเรามองไหมว่าอันไหน accessory ไหนเหมาะกับเราเพราะว่าเราก็ถ่ายแบบแนวนี้มาตลอด
นี่ครับจีวองชี่ครับ
อ่า
ก็ใส่จีวองชี่ครับรู้สึกว่าจริงๆหลายๆหลายๆแบรนด์ก็ชอบครับแต่ว่าส่วนตัวก็ total look วันนี้ใส่จีวองชี่ครับเท่มาก
คิดว่าอะไรที่สำคัญสำหรับเรา accessory ในร่างกายเสื้อคลุมกระเป๋าหรือ
จริงๆผมว่าถ้าแบบเราจะใช้ของทุกวันอะไรเงี้ยเราก็ใช้กระเป๋าละกันอะไรเงี้ยครับใส่กระเป๋า
ที่เมื่อกี้ถามคุณปอไปแล้วเราเป็นสายช็อปบ้างไหม
สายช็อปครับแต่ว่าจะพยายามไม่ช็อปเพราะว่าเราจะพยายามแบบไม่เดินห้างบ่อยละกันครับเพราะว่าถ้าเดินห้างบ่อยเนี่ยมันจะมีของดึงดูดเราเยอะเลยฮะ
อ่า
ก็จะเสียเงินเยอะครับผม
แสดงว่ากระเป๋าก็คือแบบว่าพร้อม
กระเป๋าเต็มบ้านเอ้ยครับผม
อ่ะให้นานี้ฝากดู
ครับผมฝาก
ฝากให้คนมาช็อป
ครับผมยังไงก็ฝากถ้าใครมา SIAM PARAGON นะครับก็สามารถมาที่ Lux Hall ได้นะครับก็ ที่อยู่ที่ชั้น M ของ SIAM PARAGON ครับมาเดินเลือกของซื้อได้เต็มที่เลยครับ
เอาเรื่อง Wednesday ก่อน
Wednesday Club เหรอครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ ถือว่า ก็อาจจะพูดยังไงดีครับมันก็
ไม่งั้นพี่ถามเลย
อ่ะ
ซีนแรก
ครับ
ที่ต้องแก้ผ้าวิ่ง
เขินครับ
เล่าซิว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงจะต้องถอดขนาดนั้น
อ๋อ จริงๆจริงๆตัวพาลีมันจะเป็นตัวค่อนข้างซนครับแล้วก็ เราก็ไปอยู่กับ แบบเหมือนไปอยู่กับแฟนคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบโดนเขาจับได้ก็เลยแบบวิ่งหนีมาก็ไม่ทันได้ใส่เสื้อผ้าก็มาในสภาพที่ไม่ค่อยพร้อมวิ่งเท่าไหร่ครับผม
ตอนบีผู้กำกับเขาอยากได้แบบไหน
อยากได้แบบวุ่นวายที่สุด
มันเขินนะที่ต้องวิ่งขนาดนั้น
เขินครับ เขินมากเพราะว่ามันแบบมันถอดหมดเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันมีบ็อกเซอร์นะครับมีบ็อกเซอร์แล้วก็วิ่งกับน้องโอมอะไรเงี้ยแล้วหุ่นผมก็กำลังอยู่ในช่วง
อ่า
มุ้งมิ้งอะครับผมมันก็น้องโอมเข้ามาในหุ่นที่
อ่า
perfect แล้ว
เขามาแน่นแล้ว
มาแน่นแล้วผมมาประมาณนุ่มนิ่มแล้วกันครับ
อ่าจริงๆมันวิ่งนานนะกี่ take
ไม่นานครับไม่นานแป๊บเดียวแป๊บเดียว
จริงๆแล้วเรามองหุ่นโอมยังไงบ้างพอเห็นเขาแบบว่าโอ้โหมาเต็มไม่เผื่อแผ่เราเลย
ก็มองแล้วก็ทำใจตัวเอง
เออ
<laughs> ครับผม
เออก็คือแค่นั้นพอหรือว่ามีอีกหรือว่ายังไง
มันก็มีอีกเรื่อยๆนะครับใช่ก็มีเรื่อยๆแต่ไม่ได้มากกว่านี้แล้วครับ
จริงๆงานนี้อยากให้มันบิวถึงได้แค่ไหนเท่าโอมเลยไหมเพราะว่าเขาก็แบบ
ไม่ผมขอแค่เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอแล้วอะไรเงี้ยเราไม่อยากไป ถ้าเราชอบจริงๆเราก็อาจจะอยากไปทำแต่ว่าถ้าเราแบบไม่ได้ขนาดนั้นเราก็ไม่ได้ทำแล้วกันครับ
พี่ให้ spoil ว่าความเข้มข้นของ Wednesday Club มันจะเป็นแบบประมาณไหน
ผมว่าเรื่องราวของแต่ละตัวละครมันก็แบบแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีจุดจบของมันเองไงไม่อยาก
ขอ teaser
spoil เยอะใช่ครับ
อ่าอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เห็นว่าเราไปเริ่มรวมแก๊งแล้วจะถ่ายซีรีส์แล้วสกายด้วย
อ๋อกับสกายใช่ไหมครับใช่ก็
เออ
ค่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปเวิร์กช็อปครับก็รู้สึกว่า
ปีเรื่องเดียว
เข้มเข้มเข้ม เข้มแน่นอนเพราะ character ผมก็แบบพลิกอีกบทบาทหนึ่งเหมือนกันแบบค่อนข้างที่จะดุเลยแล้วก็เนื้อเรื่องค่อนข้างแบบดุเดือดแล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่แบบไม่ว่าจะแบบพวกบู๊แอคชั่นหรือว่าอะไรต่างๆเยอะมาก
จริงๆพอรวมตัวกันแล้วเป็นยังไงบ้างแก๊งเราอะสกายแล้วก็
รู้สึกว่าเท่ครับใช่
อะไรนะ
รู้สึกเท่ครับใช่
ทำไมอะ
มันพอมันเป็นแก๊งผู้ชายอยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะเหมือนว่าเรามี power อะไรเงี้ย
เหมือนจะไม่ค่อยพูดกันแต่ทุกคนก็ดูพูดเก่งกันหมดเนอะยิ่งเคก็แบบว่าพูดแบบ
ใช่ครับ พี่เคพูดเก่งมาก
พูดเก่งหรือพูดไม่หยุด
ครับอ้อยพูดเก่งครับพูดเก่งใช่
อ่ะแล้วสกายอ่ะ
สกายก็ผมว่าสกายเขาเป็นคนที่แบบ เขามีระเบียบของเขาอะมีวินัยของเขาอะผมว่าก็เจ๋งดีใช่
เขาเป็นเหมือนที่เราคิดมาเหมือนว่าเราเจอเขาตามงานแต่ว่างานอย่างเงี้ยตลอด
เป็นเหมือนที่ผมคิดนะครับก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรรู้สึกว่า happy ดีครับ
เออแต่พอรูปคู่มันออกมาหลายคนก็เลยจับจิ้นแล้วว่ามันจะเป็นนักเลงหรือมันจะเป็นนักเลงวาย
อ๋อ ไม่มันคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนรักกันเป็นเพื่อนรักกันที่แบบทะเลาะกัน
แต่ถ้าคนจับจิ้นกันรู้สึกยังไงบ้าง
มันก็เป็นก็ถือว่าเป็น moment ที่เกิดขึ้นในตามซีรีส์แล้วกันเพราะว่าเราให้มันเป็น moment ของธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบใครจะจิ้นอะไรก็เป็นความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้น
เพราะในเรื่องมันเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหมแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ไป
ครับ
หมายถึงว่าอีกคนหนึ่งก็ไม่กลับไม่ทำตามไม่ไปโรงเรียนด้วยกัน
ใช่ใช่มันก็เหมือนว่าผมทะเลาะกับสกายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาถามถึงที่ซ้อมสุวรรณลิมปิกนิดนึงเตะบอลเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับ เตะบอลก็แพ้ครับ
เจเจอไหม
ไม่
<laughs> อ่ะครับ
ไม่สิเออ
ไม่คืออย่าคาดหวังดีกว่าครับแต่ไม่อย่าคาดหวังในตัวผมครับผมอาจจะแค่วิ่งวิ่งไปแล้วก็มีล้มบ้างวันนั้นครับ
อ่า
ได้เก็บภาพไปไหมครับ
วันนั้นเราหลอกหรือเปล่าเราหลอกทีมโอ้โหหลายภาพมาก
เก็บแล้วครับตอนล้มนั่นนะครับ เอ้ยไม่ต้องลงก็ได้นะครับเก็บอะไรนะครับ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เอาลงไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ
หรือว่าถึงเวลาจริงเราจะซ้อมลมให้มันดูหล่อกว่านี้
จริงๆวันนั้นผมแค่เป็น acting ให้คนหลอกก็ไม่เก่ง
อ่าแต่จริงๆแล้ว
อ๋อซึ่งจริงๆแล้ว
ไม่เก่ง ใช่ถึงวันจริงไงก็ไม่เป็นไรครับให้น้องๆที่แข็งแรงเขาพร้อม
ว่าแต่เผื่อเราแบบอาจจะวันนั้นอาจจะแบบโอ้โหฟิตมาก
ฮึดขึ้นมา
อ่า
เสียหน้าไม่ได้เพราะทุกคนก็
ได้แต่ถ้าถึงเวลาเอาจริงเดี๋ยวผมโชว์แน่นอนไม่ต้องห่วง
ต้องแรงเชียร์เยอะแค่ไหน
อะไรนะครับ
ต้องแรงเชียร์เยอะแค่ไหน
แรงเชียร์
จากแฟนๆวันนั้นน่ะ
หมายถึงต้องเสียงดังแค่ไหนเราถึงจะรู้สึกว่า ฮึด หรือคิดนานอ่ะ
เออนะ เออคิดนานไม่คิดไม่ทันแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่จริงๆก็ถ้าพูดตามตรงก็ลงไปเต็มที่อยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าน้องๆในทีมก็เต็มที่อยู่แล้วครับ
ก็มีแววมีแวว
มีแววมีแววชนะมีแววชนะ
เราอยาก จะสักประตูไหม
อยากอยู่แล้วครับ
อ่า
แต่ว่าไม่มีโอกาสอยาก
เอาไม่แน่ไม่แ
ใช่เดี๋ยวทำให้เต็มที่แน่นอนสีดำไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่แต่ก็ไม่ต้องฝากความหวังไว้ที่ผมครับ
แต่
และคือยังไงถ้าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องฝากความหวังแล้วเราจะฝากอะไรกับนานี้ได้บ้าง
ฝากเชียร์ทีมสีดำแล้วกันครับใช่ฝากเชียร์ทีม Black Shadow
แต่ถ้าล้มห้ามโพสอ่ะถ้าล้มห้ามโพสถ้ามีล้มเนี่ยห้ามถ่ายห้ามโพสอ่ะ
อะไรนะครับ ล้มโพสได้ครับแต่เดี๋ยวจังหวะล้มเดี๋ยวผมเสยผมทีนึงก่อนแล้ว
แล้วเราฝากความหวังไว้ที่ใคร
ในทีมเราที่รู้สึกว่ามันต้องทำประตูแฮตทริก
ใครฝากได้บ้าง
คิดนานขนาดนี้ไม่น่าจะมีใคร
ไม่จริงๆฝากกับทุกคนฝากกับทุกคนครับเราเน้นเป็นทีมเวิร์กแต่วันนั้นเราแค่ลองว่าใครจะเล่นตำแหน่งไหนดีได้คำตอบก็คือไม่มีความทีมเวิร์กเลยครับผม
อ่า
ใช่
แล้วเออทำไมอ่ะมันดูแบบ เออ
ไม่สิ้นหวังครับมันแค่วันนั้นมันคือการลองเดี๋ยววันจริงเดี๋ยวให้คำตอบครับ
ไม่เราต้องเปลี่ยนใหม่เราต้องข่มคู่ต่อสู้หน่อย
หรือว่าเรากลัวฝั่งตรงข้ามใครที่รู้สึกว่า
ได้
เอ้ย
ไม่กลัวเลยผมทุกวันนี้ที่ผมมาเล่นบอลผมกลัวอย่างเดียวผมกลัวตัวเองล้มกับขาพลิกแบบ ขาแบบตะคริวกินอะไรเงี้ยกลัวอย่างนี้จริงๆใช่ครับ
พี่ถามจริงมันจริงนานี้ไปไหมเนี่ยนานี้พูดหนูไม่อยากไปแล้วเนี่ย
วันจริงผมไปผมลงแข่งแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ
อ่า
ไอ้นะครับเจอ จะจับบอลด้วย
จับบอลเขาให้เตะเขาไม่ได้จับ
อ๋อ ก็นั่นแหละครับหมายถึงว่าเลี้ยงบอล ครับ
เออ
จริงๆผมรู้สึกว่าผมถนัดปีกซ้าย แต่รู้สึก เริ่มจะได้ไปอยู่กองหลังแล้ว
เขาเห็นวันนั้นหรือเปล่าเขาเห็นวันนั้นเลยเปลี่ยนตำแหน่ง
ยังเดี๋ยวลองดูไอ้นะครับ ไม่จริงๆวันนั้นเขาให้ผมกองหน้า แต่รู้อีกทีอยู่ข้างหน้ากันหมดเลย
ทุกคนอยากทำประตูหรือเปล่า
ใช่ทุกคนอยากทำประตูเพราะทุกคนมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากให้ทีมชนะมากขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยขึ้นหน้ากันหมด
ไหนๆก็ไหนๆละถือโอกาสขิงเลยดีกว่า
อีกสักหน่อย
ให้ผมขิงเนี่ยนะครับ
ขิงฝั่งตรงข้าม
ขิงเราต้องข่มหน่อยข่ม
ฝั่งดูเหมือน
เขาจะกลัวไหมล่ะครับพี่
ต้องกลัวแล้ว ต้องกลัว
ก็ เตรียมตัวแพ้ได้เลยครับ
เราเหรอ
เนี่ยพูดยังไม่มั่นใจเลยครับ
ช็อต feel อีก อ่ะอีกรอบอีกรอบมา
<laughs> มันมีคำคมคำขิงอะไรบ้างครับผมไม่ค่อยได้รู้มาเลยอ่ะ
พูดจากใจพูดจากใจ
พูดจากใจนะครับ
ทำประตูไม่ได้หรอก
ก็ฝากถึงทีมสีขาวนะครับก็ขอให้ทำเต็มที่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็แค่ ไม่พร้อม มันน่ากลัวอย่างพี่
อ่ะแล้วเราพร้อมไหมวันที่23เรา
แต่23เจอกันแน่นอนทุกกีฬาผมมั่นใจทุกกีฬาว่าสีดำชนะแน่นอนครับ
เออชนะแน่ๆ
ฝากเชียร์ Black Shadow ด้วยนะครับผมพูดชื่อทีมถูกไหม
ถามก่อนอ่ะถามพี่บอสพูดที่
อ้าว อะไรนะครับ Shadow Eagle เนี่ยวันจริงจะได้ไปไหมเนี่ยพูดผิด
เออไปไหมงานที่ถามจริง23เรามีคิวไหม
มีครับมี
ลงบุ๊กไว้แล้วใช่ไหมว่าไป
ลองไปแล้วครับ
ที่ Impact นะ
อ่ะบอกให้แฟนๆ ซื้อบัตรได้อยู่ยังซื้อบัตรได้อยู่
ได้ครับ ครับก็ฝากแฟนๆนะครับใครอยากมาดู ถือว่าเป็นโชว์ stream ถือว่าเป็นโชว์6 ชั่วโมงเต็มเลยนะครับมีทั้งร้องเพลงดนตรีแล้วก็มีกีฬานะครับแบบสามารถเชียร์ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแต่ยังไงก็ฝากเชียร์สีดำด้วยเป็นหลักนะครับเพราะว่ามีหนันนี้อยู่ครับผม
ยืนยันว่านานนี้ไปแน่
อันนี้ไปแน่
ไปทันได้ด้วย
อะไรนะครับ
ไปหัวมาก
ที่ Impact ครับผม เป็นไง
วันนั้นเจอเสยผมแน่นอน
วันนั้นเจอผมแบบเล่นบอลแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่จะกี่นาทีค่อยว่ากัน
โอเคค่ะ